สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกวางจะมาสอนท่ากายบริหารโดยการใช้ยางยืดเป็นอุปกรณ์นะคะวันนี้กวางจะมาสอนท่ากระชับต้นขาส่วนหน้าแล้วก็ส่วนข้างของผู้หญิงค่ะสาวๆหลายคนนะคะมีปัญหาเรื่องขาใหญ่วันนี้แหละค่ะมาทำท่าบริหารง่ายๆที่ทำเองได้ที่บ้านด้วยอุปกรณ์ง่ายๆแค่มียางยืดผืนเดียวนะคะวิธีการทำเนี่ยนะคะ ผูก2รอบค่ะ ผูกบริเวณเหนือหัวเข่าขึ้นมานะคะ2รอบ ผูกให้แน่นๆนะคะ โอเคลักษณะของยางจะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือนะคะแยกขาออกซ้ายขวาค่ะท่าแรกง่ายๆนะคะเป็นการกระชับต้นขาส่วนข้างนะคะลองดูเลยนะคะ1เข้า1เข้า2ข้างนับ1นะคะข้างนี้นับ2ข้างนี้นับ2ค่ะ ข้างนี้นับ3ข้างนี้นับ3ค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะแค่กางขาเข้าแล้วก็ออกแค่นี้นะคะ4 4ค่ะ5 5 6 6 7 7 8 8สามารถงอหัวเข่าได้เล็กน้อยนะคะ ขณะที่ขาสมมุติว่าขาด้านขวากางออกไปนะคะขาด้านซ้ายงอได้เล็กน้อยนะคะข้างที่เป็น center สามารถงอได้เล็กน้อยนะคะ8 9 9 10จะเริ่มรู้สึกปวดปวดล้าวๆบริเวณต้นขานะคะอันนี้แค่ท่าแรกนะคะอย่าลืมนะคะทุกท่าให้ทำ4เซตนะคะไปท่าที่2นะคะเรียกว่า ก้าวแล้วก็ squat นะคะหลายๆคนอาจจะรู้จักท่า squat อยู่แล้วนะคะ พันอยู่ตำแหน่งเดิมเลยค่ะไม่ต้องย้ายตำแหน่งนะคะ ก้าวแล้วก็ squat ก็คือย่อนั่นเองนะคะชิดก้าวย่อ ชิดก้าวย่อแบบนี้นะคะ นับเหมือนเดิมค่ะสองข้างนับ1ค่ะ3 3 4 4ดูด้านข้างนะคะ7 7 8 8อย่างที่บอกนะคะว่าท่า squat หัวใจคือการล็อกหลังล็อกก้นไว้นะคะห้ามงอหลังเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ หัวใจคือการก้าวและย่อก้าวและย่อนะคะให้ครบ15ครั้งแค่นั้นเอง นะคะ ดูด้านหน้าอีกทีนะคะ ก้าว ชิด 9 ช้าลง 4 4 15 และ 15 ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เป็นยังไงคะ แค่นี้นะคะ สาวๆ ก็สามารถมีต้นขาที่กระชับแล้วก็สวยงามได้แล้วค่ะ